ครับผมสวัสดีครับผมเซลนนท์คูโบต้าเจริญชัยนะครับผม
สวัสดีครับ ผมเซลเติร์นคูโบต้าเจริญชัยครับ
ครับผม
สาขาดอนมดแดงเนาะ
ครับผมวันนี้ก็จะพามาฟังเออโปรโมชั่นรถแทรกเตอร์นะครับผม
โปรโมชั่นรถแทรกเตอร์แล้วก็โปรโมชั่นรถรถเกี่ยวนวดข้าวแล้วก็
ครับ ผม
เครื่องอัดฟางนะครับเนาะ
ครับผม
ตอนนี้โปรโมชั่นแทรกเตอร์นะครับ สำหรับรุ่น L กาดาวเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเพราะว่าจะเป็น
ครับผม
แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ นะครับ ดาวเริ่มเริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ถ้าเป็นรุ่น M นะครับก็สีดาวเริ่มต้นอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับผม
ตอนนี้โปรโมชั่นแทรกเตอร์ทุกรุ่นนะครับก็ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าเนาะก็คืองวดน้อยนี่ผ่อนเดือนมกรานะครับ
ครับผม
ถ้าลูกค้าออกรถไปช่วงนี้ก็คือ เอารถไปใส่ฟรีๆนะครับ ก็คือใส่ ใส่งวดคือมกราเลยงวดน้อยแล้วก็งวดใหญ่จะตกท่านว่าเนาะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับคุณวิลาวันนะครับผมสวัสดีครับผม <laughs> ถ้าถ้าเสียงบ่ค่อยดังกะครับผมสวัสดีครับ นะครับผมกะถ้าถ้าเสียงบ่ค่อยดังกะอ่าพิมพ์ได้นะครับผมพิมพ์พิมพ์พิมพ์แจ้งได้นะครับเนาะอาจจะมีเสียงรถผ่านนะครับผมอาจจะเสียงดังนะครับผมเพราะว่าไอ้ติดถนนใหญ่นะครับผมอาจจะเสียงบ่ค่อยดังเดี๋ยวจะพยายามบอกให้เสียงดังเอานะครับผม มื้อนี้ก็จะพามาฟังโปรโมชั่นเนาะครับเนาะเดี๋ยวก็จะพาชมรถนำนะครับผม
ทายทายทายเบิ่งสี่ศูนย์ขั้นนั้นจ้ะ
ตัวนี้จะเป็นห้าสิบนะครับผมพร้อมบุงกีนะครับผม ก็ยังมีโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นแท็กเตอร์นะครับผม แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับผมกา
ดาวเริ่มต้นสี่หมื่นเก้านะครับ แล้วก็ฟรีดาวอุปกรณ์สองชิ้นเนาะถ้าเป็นชิ้นที่สามเขาต้องเพิ่มเงินดาวขึ้นมาสองหมื่นแต่ว่าเพิ่มก็บ่เป็นหยังครับ
ครับผม ครับ
เพราะว่าเงินซอยดาวทั้งทั้งร้านถือว่าสูงอยู่เนาะ
ครับ
แล้วก็สิมี แอล ห้าสิบ ดาวเริ่มต้นหกหมื่นสองนะครับ ดาวเริ่มต้นหกหมื่นสองคือลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ เอารถไปใส่ปีนาผุนค่างวดเท่า
ครับผม ซื้อเดือนนี้นะครับผมผ่อนอ่าเดือนมกราเนาะครับเนาะ
นี่นะครับงวดน้อยผ่อนมกราครับ
ครับผม นี่ครับ
งวดใหญ่ตกท่านว่าของทุกปีนะครับ ไปเบิ่งข้างล่างเลย
ครับ
เขาต้องยางลงไปนะยางยางหอดตีเก่า แล้วก็รถรถเกี่ยวนวดเข่าเด้อครับ เด้อ รถเกี่ยวนวดเขาเขาสามารถผ่อนสูงสุดได้หกงวดนะครับเอาง่ายๆว่าหกปีเนาะตัวนี้
ครับผม
ถ้าลูกค้ามักแบบมีงวดน้อยหรือว่าบ่มีงวดน้อยก็ได้นะครับตัวนี้
ครับ อันนี้สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผมทางเพจของคูโบต้าเจริญชัยดอนมดแดงนะครับผมหรือว่าเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้นะครับผมในถ่ายคลิปอีกที่หนึ่งนะครับผม ก่อนจะจบถ่ายคลิปเดี๋ยวผมจะแจ้งเบอร์โทรเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวแจ้งเบอร์โทรอ่าฝ่ายขายนะครับผมแล้วก็เบอร์โทรร้านแล้วก็จะมีบริการก็มีเบอร์โทรอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาชม รุ่นนี้จะเป็น สี่เก้านะครับผม เอ็ม ยู สี่เก้า
แม่น ดาวเริ่มต้นแสนหนึ่งครับ
ครับผม
ถ้าเป็นลูกค้าเก่าเกรด A หรือว่า A พัดนอกอะฟรีดาวได้เลยนะครับให้มาเอารถซื้อๆก็ได้นะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับรถแทรกเตอร์
เดี๋ยวจะพาชมรอบๆขั้นกันนะครับผมเดี๋ยวผมพายางชมเนาะครับเนาะ
เครื่องอัดฟาง เครื่องอัดฟาง
โปรโมชั่นเดือนนี้นะครับผมกับค่อนข้างที่จะยังดีนะครับผมกับสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผม ช่วงนี้ยังโปรโมชั่นดีนะครับผมก็จะมีสมทบซอยดาวค่อนข้างที่จะสูงนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผมหรือว่าโทรเข้ามาได้เนาะครับเนาะ ข้างล่างจะเป็นเครื่องอัดฟางนะครับผม <laughs> อาจจะไกลแหน่จักหน่อยนะครับผม อาจจะมีหาสิบสามขั้นนะครับกับเครื่องอัดฟางมาลงใหม่อีกนะครับผม จะมีรถเกี่ยวนะครับผมเป็นเจ็ดสิบอุ้มนะครับเนาะหมู่บ้านกะไหลสดรถเกี่ยวไปแล้วนี่ครับผม
เครื่องอัดฟางดาวเริ่มต้นอยู่แสนหนึ่งนะครับ
ครับผม
ตัวนี้
เครื่องอัดฟางดาวเริ่มต้นแสนหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ผ่อนได้สามปีนะครับผมสำหรับเครื่องอัดฟางเนาะครับเนาะ
โอเคฝากเบอร์ด้วย
ครับผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับผมฝากเบอร์โทรนะครับผมเบอร์โทรร้านนะครับศูนย์ สี่ ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่งครับผมส่วนเบอร์ขายนะครับผม ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง แปดครับผม เบอร์บริการนะครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หก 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 หนึ่งครับผมเบอร์อะไรนะครับผมโทรมาสอบถามเรื่องอะไรได้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้านะครับผม โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมทั้งเพจหรือว่าเบอร์โทรนะครับเนาะวันนี้ก็
หรือว่าแวะเขามาเบิ้งแวะเขามาเบิ้งรถก็ได้ครับคูคูโบต้าเจริญชัยสาขาดอนมดแดงเนาะอยู่บ้านย่างกระเดานะครับ
ครับผม ครับผม
ตำบลท่าเมืองอำเภอดอนมดแดงนะครับเซ็นอุบลตการนะครับ
ครับผม <laughs> วัน
โอเคครับมื้อนี้ก็ขอตัวเพียงแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับผมสวัสดีครับ